แกจะซื้อรถมาสด้ามือสองจริงดิ
ฉันดูมาแล้วที่เนี่ยเขาได้รับมาตรฐาน
น่ากลัวออก
กลัวอะไร
กลัวผีดิ แกไม่กลัวรถมือสองอะ
ไม่กลัวหรอกราคามันดี มาตรฐานก็ดีด้วย ดูมานานแล้ว
วิแกฉันว่ารถมือสองอะอย่าไปซื้อเลยไม่เยอะปัญหาเยอะ
รถมือสองของเราส่วนใหญ่ก็จะไมล์แค่อย่างคันนี้ครับไมล์แค่600โลแล้วก็ได้รับประกันจากศูนย์ของ Mazda เลยลูกค้าไม่ต้องกังวลครับบางคันไมล์น้อยๆหลักสิบยังมีเลยครับ
ย้อมแมวมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อะไรแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้
รถคันนี้ของเรานะครับได้รับการ Certify จาก Mazda มีการตรวจเช็คก่อนจะมาขายลูกค้าทั้งหมด 119 จุดครับลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้อะไหล่แท้ Mazda แน่นอนครับ
แกรถมือสองดอกเบี้ยมันแพงไม่ใช่หรออย่าไปซื้อเลย
ไม่แพงอย่างที่คิดครับลูกค้าอย่างคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.99% เองยิ่งถ้าลูกค้าเครดิตดีครับสามารถจัดดอกเบี้ยได้ตามเรทนี้ได้แน่นอนไม่ต้องกังวลเลยครับไม่แพงอย่างที่คิดครับ
ไม่ดี
รถของเราดีครับอย่างคันนี้ไมล์แค่ประมาณหลักร้อยโลเองใช้ไม่เยอะเลยครับผมยังสภาพยังป้ายแดงอยู่เลยครับในลูกค้าซื้อสดเลยใช่ไหมครับเซ็นได้เลยครับ
สดเลยค่ะรถดีขนาดนี้ไม่ซื้อได้ยังไง
อะไรของแกเนี่ยไม่ให้ฉันซื้อ แกซื้อซะเอง
ไม่ต้องแย่งกันนะครับรถเรามีหลายคันครับ